ถนนลื่นก็จะใช้เวลามากกว่านั้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที เอ่อ ถึง สามสิบ นาที ไวสุดก็คือ ยี่สิบห้า นาที แต่โดยปกติแล้วถ้าเราขับประมาณ แปดสิบ เราก็จะอยู่ประมาณ เอ่อ สิบ กว่านาที ทางนี้ทั้งฝนทั้งลมจ้า อุ้ย ดูแลสุขภาพด้วยเด้อพี่ผัดไทย ของสาวไทยน่ะ อันลมก่อนละมาหิมะตก พอหิมะตกแล้วก็มา อัน มาติดลบ ติดลบแล้ววันนี้ก็มา มา มาไม่ได้ติดลบ ศูนย์องศา แต่ไม่ติดลบ แต่มันก็หนาวอยู่ดี ถนนลื่นหน่อยๆวันนี้ อากาศก็เริ่มเย็น เย็น เย็นขึ้นทุกวัน ทุกวัน เข้าซอยหม้องเฮ็ดงานแล้ว หม้องเฮ็ดงานสาวไทยอยู่ในป่าพี่น้องจ้า ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ เลิกงานแล้วเข้าป่าเก็บเห็ดเลยหลังโรงงาน ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ล่วงเมือบ้านเลย ถนนเข้าในเมือง เออ ถนนไปหม้องเฮ็ดงานนี่ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนี่ถึงตรงนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นถนนลูกรัง ไปจนถึงโรงงานเลยทีนี้ บ่ได้มีแนวเว้าหลาย พี่ พี่ผัดไทย อั่น เบิ่งถนนไปนำกันโลด เบิ่งสองฝั่งทางไปนำกันโลด ต้นไม้ปกคลุมไปด้วย เอ่อ หิมะน้ำแข็งบ่ พอหิมะตกมาแล้วมันเป็นน้ำ แล้วพอหลังจากหิมะตกมันก็ลบติดลบทันที น้ำแข็งก็ยังเกาะอยู่บนต้นไม้อยู่ บรรยากาศเลิศมากในทุ่งนา แต่ว่าในเมืองที่สาวไทยอยู่บ้าน เวลาหิมะตก อยู่ในบ้านหิมะจะตกนิดเดียว อยู่ทางนี้หิมะจะตกหลายพี่น้อง ละลายช้าแล้วก็อากาศเย็นกว่า นั่นถนนลื่นจ้า แม่นถนนลื่นจ้ะ แต่ก็ค่อยขับจ้ะ ค่อยไปค่อยคลานไปเอา บ่ฟ้าว ไม่รีบจ้ะ ไม่รีบ <coughs> ถนนอยู่ในป่านี่แบบมันจะลื่นเด้อพี่น้องจ๋า หม้องนี้น่ะเลย เคยรถแบบว่ามื่นตะแลดเบรกบ่อยู่คือกัน มันเป็นแบบ เป็นลงเนินสะพานขึ้นเนินสะพานจั่งซี้นะนี่ แล้วหม้องนี้ก็ขึ้นเนิน หว่างเท่าใดอะ หว่างปีกายนี่รถ รถพวกรถพ่วงรถสิบล้อที่เพิ่นมาเอาของนี่ เพิ่นก็สิมาตกอยู่ข้างทางนี่ หม้องเลี้ยวนี่พอดี หัวเลี้ยวอยู่นี่ อึบ อา ใกล้ถึงที่ทำงานแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกนาฬิกาสามสิบแปดนาที สาวไทยเข้างานสี่สิบห้า ด้วยว่าพอดี อ๋อ ตื่นเช้าใช่ไหม เขาจะเปลี่ยนเอง แม่น ดูแลสุขภาพเด้อพี่ผัดไทย เป็นกำลังใจให้เด้อ กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นทางพุ่นเด้ เอาพี่น้องจ้า สาวไทยก็ฮอดหม้องเฮ็ดงานแล้วจ้า